สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อาการสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตร10หน่วยบนตรงนะเป็นสูตรเก่าแต่ผมปรับสูตรนะครับปรับมาจากสูตรไหนนะถึงบอกสูตรเก่านะครับ นี่ฮะปรับมาจากสูตรนี้นะครับนี่ฮะ สูตรนี้นะครับมันจะเป็นหลัก10บนตัวเดียวหลักหน่วยบนตัวเดียวก็หมายความว่าจับได้คู่ชุดเดียวแต่ผมไปเขียนกลับให้ก็เนี่ยฮะจาก72 27ใช่ไหมฮะ0550เนี่ยผมไปเขียนกลับให้ งวดที่ผ่านมา ได้6กับ8นะครับหลัก10 6กับ8นะครับมันก็ออก78ใช่ไหมฮะมันออก78ทีนี้หลัก10เนี่ยจากตัวเดียวเนี่ยนะครับก็คือเลข6งวดที่ผ่านมาผมเพิ่มไป1แต้มก็เพื่อให้สูตรมันเดินต่อผมก็เลยเขียนว่าปรับสูตร เฉพาะหลัก10นะฮะแต่หลักหน่วยนี้คงที่ หน่วยบนเนี่ยตัวเดียวคงที่ หลัก10จากตัวเดียวปรับเป็น2ตัว ก็เป็นสูตรเก่าจากสูตรนี้นะสมาชิกนะ ก็คงจะเข้าใจนะฮะนะสมาชิกนะคงจะเข้าใจนะเพราะว่าผมอธิบายครบถ้วนแล้วนะครับเป็นสูตรเก่าจากชุดเดียวว่าจะหลัก10ตัวเดียวปรับเป็น2ตัวแต่หลักหน่วยคงเดิมฮะ เป็นตัวเดียวนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกนะครับแยกแยะนะครับวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย สมาชิกนะ <coughs> มาเริ่มคำนวณกันนะครับ งวดแรกนะครับงวดแรก สูตรหลัก10นะสูตรหลัก10สูตรเก่ามันจะเป็นตัวเดียว หลักหน่วยจะเป็นตัวเดียวสูตรหลัก10จากตัวเดียวปรับเป็น2ตัวก็ได้0กับ1นะ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับแต่เลข5ฮะ จับนะฮะ คู่ชุดได้2คู่ชุดนะได้05กับ15ผลออก605ครับ10บน ปรับจากตัวเดียวเป็น2ตัวก็มาที่เลข0หลักหน่วย สูตรเก่าตัวเดียวเลย5นะครับผลออก เข้าชุดนี้ฮะ เข้าชุดนี้ครับ10หน่วยบนนะฮะตรงถูกเป็นงวดที่1ครับ ปรับย้อนให้ดูครับ ผ้าหวดครับ เอามาต่อกันงวดที่2ครับงวดที่2 งวดที่2ครับ <coughs> โทษทีฮะ สูตรหลัก10บนนะได้3กับ4หลักหน่วยบนได้เลข0นะครับจับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะตรง30 40พอดอก5 3 0 10บน3หน่วยบน0ครับ เข้าคู่ชุดนี้ฮะ ถูกเป็นงวดที่2เอาไปต่องวดที่3นะ งวดที่3สูตรหลัก10บนนะ2ตัว ได้5กับ6หลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลข3ฮะ จับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะได้5 3กับ6 3นะพอดอก4 5 3ครับก็10บน5หน่วยบน3เข้าคู่ชุดนี้5 3ตรง ถูกงวดที่3 <coughs> โทษทีฮะ โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ระบายผิดก็ จัดไปเลยฮะ ถ้าอย่างนั้นก็มันจะได้เหมือนกัน มาคู่ชุดนี้ <laughs> โอ้ยนอโอ้ยนอ เอ๊ะทำไม มันจะเบอร์มันจะอะไรไปขนาดไหนขนาดไหนอะไรยังไง <laughs> เอามาต่อกันงวดที่ นะครับงวดที่4ฮะ สูตร10บนได้8กับ9หน่วยบนได้เลข7นะฮะ จับคู่ชุดได้2คู่ชุดนะฮะได้8 7กับ9 7ครับ งวดนี้นะสมาชิกนะ หลุดนะฮะหลุดจาก10หน่วยบนมาเข้าชุดนี้ฮะ ครับเข้าชุดนี้ ครับ เข้าคู่ชุด นะเป็นคู่โต๊ดเลยนะครับเป็นคู่โต๊ด คู่โต๊ด10 ร้อยนะครับงวดนี้ คู่โต๊ด10 ร้อยนี่ฮะ คู่โต๊ด10 ร้อยนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาอ้าว ลืมเขียนอันนี้ฮะ คู่โต๊ดตัวนี้ นะครับมาผิดตำแหน่งนะครับมาผิดตำแหน่ง มาตำแหน่งนี้ครับ เอางวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา สูตรนะครับ สมาชิกบางท่านเพิ่งเข้ามารับชมบอกมันแม่นหลังหวยออกอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะสมาชิกนะ ไม่ใช่นะฮะผมเขียนบอกปรับสูตรอันนี้มันเป็นสูตรเก่าสูตรเก่าก็มาจากนี้นะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาสูตรนี่ฮะ ผมปรับหลัก10ก็หมายความว่างวดที่ผ่านมา10หน่วยบนชุดเดียวนะนี่ฮะชุดเดียวเลย68มันออก78ใช่ไหมฮะผมมาปรับหลัก10แต่หลักหน่วยเนี่ย สูตรเดิมหลัก10เนี่ยจากตัวเดียวนะครับ6ก็ปรับเพิ่มเป็น7ก็เดินหน้านะครับ ไปแต้มหนึ่ง ก็หมายความว่าหลัก10บนจากตัวเดียวผมปรับเป็น2สูตรหลักหน่วยบนนะ ก็ ใช้สูตรเดิมนะครับมันเข้าอยู่แต่นี่ฮะก็เป็นสูตรเก่าจากสูตรนี้นะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าผมมาปรับสูตรนะครับตามนี้เลยชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะ10บนได้6กับ7หน่วยบนได้เลข8ฮะจับคู่ชุดได้68กับ78นะครับก็เข้า คู่สูตรนี้นะครับ78นะครับ เข้าชุดที่2ถูกอะ10ร้อย งวดนี้ไป10ร้อย นะครับ10ร้อย เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับไปดูฮะวิธีคิดวิธีทำ วิธีคิด วิธีทำนะครับ <coughs> เนี่ยหลัก10จากตัวเดียวปรับเป็น2ตัวเด้อสมาชิกเด้อนะครับ สุดกลาวสุดกลาวนะครับ วิธีทำฮะ10บนนะ นำหลัก พันหนึ่งครั้งบวก10บน1ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข5คงที่ นะครับเอาบวกกันดูฮะ5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก9ก็ลงท้ายเลข9ครับ9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก5คงที่ ลงท้ายเลข6 6บวกเพิ่มไป1ได้เลข7ได้เลขตัวเดิมฮะสมาชิกนะ6กับ7 10บน มาดูหลักหน่วยบนตัวเดียวนะเพียวๆเป็นสูตรเก่านะครับ วิธีทำครับ นำหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะ บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่ครับเอาบวกกันดูฮะ8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก9ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก1ลงท้ายเลข1 1บวก7คงที่นะลงท้ายเลข8อ้าวสมาชิกมันยังไงกันเนี่ย ได้ตัวเดิมฮะ หลักหน่วยได้ตัวเดิม หลัก10ก็ได้ตัวเดิมฮะ หลัก10นี้ปรับนะฮะได้ตัวเดิม หลักหน่วยนี้ไม่ปรับหน่วยบน นะครับเป็นสูตรเก่า ตัวเดียว ได้เลข8ฮะเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยสมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยครับ ไปเติมจับคู่ให้นะ งวดนี้ได้เลขตัวเดิมนะครับ10บนนะได้6กับ7หน่วยบนได้เลข8จับคู่ฮะสมาชิกนะ จับคู่จับคู่จับคู่ ได้เลขตัวเดิม จะมาไหมจ๊ะ คนดี <laughs> ทำเพลงฮะทำเพลงให้ฟังไปด้วยคลายเครียดนะฮะอย่าซีเรียสสูตรก็คือสูตรนะครับ ถูกผิดว่าไปตามสูตรผมอยากให้สมาชิกโฟกัสไปที่ตัวเลขนะครับถ้าไม่ชอบตัวเลขมองผ่านได้เลยอันนี้เป็นสูตรเก่าปรับนะครับ โดนขาโดนกล้องโทษทีฮะ งวดประจำวันที่นะครับปรับงวดประจำวันที่ 16/9/66 รอลุ้นกันนะระหว่าง2ชุดนี้นะฮะ ตัวไหนจะมานะครับ6878นะครับ สมาชิกชอบนะค่อยจัดไปนะถ้าไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ก็ขอบคุณครับ